มาเด้อค่ะเด้อผู้ใดอยากกินมะพร้าวกะทิ นี่ค่ะ ผู้ขึ้นผู้ผ่า นี่กำลังรอดูต่อไปนะคะ
มักเนี่ยแบบไหน
พร้าวกะทิเด้อค่ะ
เอาโบะอันนี้ก่อนสิ
บ่เฮ็ดโลดเฮ็ดโลดมันแม่นบ่
แม่นนะแม่
แม่นเก้าใบ
เอาเปียกออกด้วยนะคะ
เออเอาเปียออกให้อันต่างประเทศเห็นผม
อยู่ต่างประเทศพุ่นเลย
เออ
เมียนแล้วครีเอเตอร์ผู้นี้ไปฮอดประเทศนอกพุ่นเด้
โอ้มีทุนจะสับก็บ่ได้
ก็มีแม่เนาะ <laughs> มีนาง
โอ้ วันเนี้ย
ได้แล้ว
วันนี้ไง
เอาเสียงกันไปใส่บ่
อ๋อแม่คอยไปส่งยุคไหนไปเอาเองเหรอ
บักพร้าวกะทิเด้อค่ะบักพร้าวกะทิ
กลายใหญ่ดีเนาะ
บ่ได้กินง่ายหรอก แต่มีดกับปอกเปียกกับข้าวบ่ได้อยู่
อันนั้นเด้จากตัวว่าเคาะอยู่ใน
เดี๋ยวหน่วยแห่งเจ้าคุยให้เจ้าเอาไปปลูกอ่ะ
มีด เอาวางไว้ใส่หือ
ปลูกแล้ว
พูดอะไรน่ะ
ปลูกแล้วเด้อยู่หน้าโลกเป็ด
เออ
เอาไปปลูกอีก
นะ
ไปปลูกไว้อีก
นี่
มันมีโอกาสติดเยือนบ่
จั
ติดนะ
กหน่วย
100% เลยนะ
จักหน่วยอะไรสิเป็นกะทิ
ก็เปลี่ยนเบิดแต่มันเป็นหน่วยตอนใดซะละบ่ต้องปุ้นเด้อลุง วางไว้เลย
อันนั้นอันเพิ่นจกดินถมถึงอะไรไงบ่เป็นอยู่มันอยู่กับน้ำ
เอาละ
กำลังไง
ถ้าเอาวางนี่มันใหญ่โล
มันกำลังไง มันจกดินถมมันแล้วมันไงอ่ะตัว
จะเบี้ยมีเอาวะ
ฮะ
เบี้ยมี น้ำใช่ไหม
อยู่ไส อยู่ไส
อยู่บ้านแล้วกับหอมใบเตยบักตั้มๆอ่ะ
อันจกดินถมแล้วมันไงอ่ะ
ค่าขึ้นมาค่าสอกเนี่ย
โอ้หอมใบเตยเอา
เนี่ยรุ่นเนี่ย
เออ
อยู่บ้านน่ะ
มันก็
กับบักเก้ากะทินี่ละ
มันบ่สูงบ่แม่นหรือบักหอมใบเตยอะ
เอาพานี่ละอีแหกเองเอามา
บ่
น่ะเอาวันน่ะเอาขวนเอา
เป็นบ่
บ่แม่น
มันค่อยเข้ากับมีดเอามันงัดได้พร้อม
ให้มาเพียแม่มึงจะเพียให้อยู่เพีย
เอาออกแน่น่ะมีดน่ะ
เอามาอยู่ด้วยกันนี่แหละ
มันนี่ถึกมือเจ้าของดิ
เออ
สองคนอยู่ด้วยกัน
เห็นว่าบ่ครบเพิ่นไปบ้านมือเพิ่นครบแล้วว่าติ
บ่คมจังได๋ฝนปั๊มเอาบักพร้าว <laughs> กับน้ำบอง
บ่จักว่า ได้หลายหน่วยบ่อยู่พุ่นนะ
หลายอยู่
ได้อยู่ พออยู่ดอกไปที่ถึงว่า10กูไม่นึง
เอาขวานมันออกก่อนหนัว
เอ้าบ่เฮ็ดบ่มีก็เขาก็เฮ็ดข้าวพักนั่น
ผู้บ่เฮ็ดเด้มันยากนำผู้บ่เฮ็ดเด้ผู้เฮ็ดเพิ่นบ่ยากหรอกเด้
เนาะ ถ้าเอาเหล็กอยู่บ้านมาแล้วเนาะ
ไหนพากันลักขึ้นบักพร้าว
เอาบ่ได้ลักนะก็ย่างไปขึ้นเองอยู่
กับผมบอกเนาะ
จ้อจ้อ <laughs> ปานนั้นอีโยงว่าไปเอาใบตองวางซะ
บ่ได้ลักเด้อล่ะเนาะ ใบตองบ้านเพิ่น
จุลีบอกอย่าไปตอง
ใบตองก็เอามากับตู้มิงเอาด้วย
เอ้าไปตองพอเดือนก็ไปเอามาแล้วเนาะ วันนี้บ่พอ
ถ้าแต่เสื้ออยู่นี่เราซัว
อันอีเก้ว่าอันแม่อีขปูนเดินไปยังไหนปลามะพร้าวเอ้ยปีบีดีลาหรือ
เออ
<laughs>
เฮาบ่รู้เรื่องพาขึ้นบักพร้าว
ผู้พากูดัวติ
เฮาบ่รู้เรื่องว่าพาขึ้นบักพร้าวเนาะ
บอกไปหาเบิ่งอยู่ในสวนว่าซั่น ว่าเห็นก็ต้มแปลงด้วยพาน้ำลายว่าเด้ก็ อย่าว่ากันนำ
บ่ได้ก็เฮ็ดบ่ผักก็ได้ แม่นบ่จับ
แม่น
แต่อยากเฮ็ดหยัง
เอาบ่ทันได้ครบ 5 นาทีติ
สู้กันอยู่
ปอกไว้แล้วปอกจนเห็นอันนวลมันพุ่นน่ะ
โอ้โห
พาเบิ่งนวลมันพร้อมหนัวมันเป็นแบบใดอ่ะ
โอ้ยแม่นบ่
แม่นแล้วอาจารย์
มะพร้าวอ่อน
บ่
เอาแม่นบ่เนาะ
แม่นแต่หน่วยนั้นนะ
เอา
นั่นน่ะหน่วยเนี่ยมาเนี่ย
มีน้ำบ่ บ่นั่นมีน้ำบ่
มีน้ำอยู่
<laughs> ดังโลโลอยู่
แล้วไปไหนบ่เอามา
หน่วยขนาดได้
เนี่ย
มีน้ำบ่
ฮะ
เออแม่นแต่บ่มี
มันโมเมนต์พาวอ่อนนะหน่วยนี่
เนี่ยเสียงเดียวกันเนี่ย
แม่ง
เอ้ว่ามันได้เห็ดหอมนี่เนี่ยถือมาเอายกอ๋อนี่นั่นเองโป่ง
เห็ดอยู่หุ่นอยู่บ้านในตู้เย็นเนาะ
เห็ดว่า
เห็ดอันต้นปีอันนะ
เห็ดปีนี้
ยังจะตัวเดียว
มึงรู้ออกหัวก็เสาออกน่ะเพิ่นไปเก็บ ไอ้มิดบางเขาตายบางอาทิตย์ก่อนนั่น
บ่แม่น
แม่นเนาะ
แม่นอยู่
แม่นบ่
แม่นอยู่นะแม่บ่แข็ง
อืม เอาเห็ด
นั่นน่ะ เมื่อข่อยว่าน่ะ
อันนี้ก็แม่นนะ
แม่นแม่น
บ่ทันแข็ง เอาให้บด ให้เด็กน้อยกิน เอาไปให้เด็กน้อยกินหั่นน่ะ
มันใช่บ่ให้ไปบาทนะ สาบเพราะอะไรนะ คนอยู่นี่ก็อยู่เฮ็ดไปซะเนาะ เอาต้องอยากอยู่ตาย
ได้กินแล้วว่าตัวมันเงียบกิ๊บเจ็บปะน่ะ
บัวเป็นผู้ได้พ่อคือเกาเสียไร
เว้ยปอกแล้ว
นี่
มันใช่ปอบ
เอ้าเก๊ที่ว่า
ผู้ใดจะรู้
มันเอาไปหน่วยเดียวบ่แม่นเด้อ
หน่วยเดียวแต่ว่ามันแม่นแท้เด้นั่นน่ะมัน เบากว่านี้อีกไหมเนาะ
แพ้อีกแล้ว
ฝันให้จึกเด้อ
อันนี้เป็นยังกวะ
บ่แม่นซั่น
เนี่ย แม่นหยังวะ
พาเลย
พากินได้บ่
แม่น
หน่วยน่ะไปเด็กน้อยจิ
เอ้าคุณเนื้อขั้นบ่ใส่น้ำมันนะ
เด็กน้อยมันกินเป็น
เอาเดี๋ยวมาใส่น้ำไหมบื้อ
เขาถ่ายคลิปอยู่พี่ไอเอาของเกลมา
คุณขั้นนั่นละ แม่นแท้ก็กินเลยบ่ต้องได้
แม่นเด้อนะ ตัวไปยัง
ซื้อนี่ไปฮอดประเทศนอกเด้อ <laughs> เบิ่ง
ประเทศนอกบ่มีกินหรอกมะพร้าวกะทิ
เนี่ยมันน่ะ เบิ่งกันเด้อ
เบิ่งผู้นอนอยู่ในโลงว่าบึงนี่ผู้นี้มาเบิ่งอีกแล้วก็มีคนเอิ้นอีบึงอีกแล้ว ว้ายบ่แม่น
บ่แม่นน่ะ
โอ้มันก็บ่ทันเป็นบุญเนาะ
อืม
เจ้
ก็เบิ่งเนี่ยมันได้ไหมเนาะ
ฝันเลย
มาเด้อค่ะเด้อกินบักพร้าวกะทิที่บ่ที่กะทิ
มันต้องเป็นบุญแหม่
มันต้องอันเป็นมะพร้าว
แห้งอีหลีบุญน่ะต้นเนี่ย
แก่เติบแม่นบ่
แห้ง
แม่นบ่
แม่น
อันนั้นกระดาษที่เดียวกันบ่นะ
บ่
บ่
นี่อ่อนกว่า
อัน นั้นแก่กว่าหมู่
มันเกกว่าอยู่นะ บ่ทันเป็นวุ้นมันนั่นก็ได้ ต้องรอให้แห้งเอาว่าถ้าตัวนั้นก็ได้กินดี
เมื่อนั้นปั๊มต้นนั้นแม่นบ่เหรอปั๊ม มันมีอยู่แล้วแม่นนะมีหน่วยเดียว
เขาก็อ่อนหนึ่งเลยละ
ฟาวฟาวฟาว
แม่นบ่
บ่ฝาวแม่น
ไปดู
อุ้ยกำลังเป็นนะยา
ฟาวฟาวฟาว
เพียงบ่แม่นเนาะ มันบ่เป็นบุญต้องรอให้มันเป็นบุญต้องบุญเกียกแข้งบุญต้นนะ
จิ้มดู
เดี๋ยวนั่นก็จางหัวมันเถอะ อันต้นอันน้อยหั่นเด้
หน่วยหันเอาไว้ให้ดูไว้
อัน ซุมเขาถ่ายคลิปลงมันเฮ็ดจังไดมันค่อยเป็นเบิดซุหน่วยปานนั้นวะ
เป็น คุยกับ
มันเฮ็ดแบบใดของมันหั่นนี่
คุยกับไปเคยขึ้นเป็นกับพันมัน
อืม
มันจะป่าแม่นอีหลีเต็ม คือยังไอติมเนี่ย
อืม
เขาจั่วเลยเต็มบ่มีน้ำจักหน่อยเลย
มันแม่นบอกตัวอยู่จะกินแล้วคือบ่ปากบ่ติง
แม่น เนี่ยมันต่างกันอยู่เด้อเบิ่ง
อืม
เนี่ยมันต่างกัน
แล้วอีเมนวิธีใดเนี่ยอันใด
โบเลยแล้ว
แม่นบ่พอเป็น
<laughs> ปาก
จัก
แม่นน่ะ
บ่ติง
บ่รู้
แม่นน่ะคันมันอ่อนนะ